Good Morning Strategy สวัสดียามเช้าครับ ข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวที่ผมเห็นเป็นประจำเลยนะครับ ในช่วงนี้มีความถี่สูงมาก แต่จะเอามาอ่านทุกวันผมก็เกรงว่าทุกๆคนจะเบื่อนะฮะ แต่ว่าเป็นครั้งคราวเราก็คงต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกัน เพราะว่ามันมีพัฒนาการไปเร็วมากๆ ก็คือเรื่องของ เอ ไอ ครับ ผมคิดว่า เอ ไอ เนี่ยเพิ่งมาสู่โลกใบนี้แบบที่เรียกว่าเป็น mass นะฮะ คือให้พวกเราใช้กันเนี่ยก็คือตอน ChatGPT เกิดนี่แค่ไม่นานมานี้เองนะครับ แต่ไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้เห็นใครๆก็ใช้ เอ ไอ และตัวผมเองก็เริ่มใช้ เอ ไอ ในหลายๆเรื่องนะครับที่เข้ามาช่วยในการทำงานเหมือนกัน แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยมันแตกต่างนะครับจากยุคที่เราทำซอฟต์แวร์กันมากับคอมพิวเตอร์ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเราสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาตอนแรกก็เพื่องานบางอย่างนะครับ ตอนหลังก็กลายเป็น general purpose ก็คือทำอะไรก็ได้ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่องานบางอย่างโดยเฉพาะ โดยที่มันมีฟังก์ชันของมันที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเราต้องการให้มันทำอะไร แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยมันเป็นปัญญาประดิษฐ์เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ train มันผ่านโมเดลผ่าน Data ที่เรามีนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันได้รับการ train แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มทำตัวคล้ายๆกับเราอะครับ โดยที่มันไม่ได้มีอัลกอริทึมที่ชัดเจนว่าทำไมมันถึงทำแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็เรียนรู้จากสิ่งต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นแล้วนั่นเองว่าเมื่อเหตุเป็นแบบนี้ผลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แปลง่ายๆก็เหมือนเวลาเราพิมพ์เข้าไปอะครับ พิมพ์ ยู อาร์ แอล ในเบราว์เซอร์บางทีมันก็เดาให้เราได้เสร็จนะฮะ หรือว่าบนมือถือเองนะครับ มันก็เดาให้เราได้เสร็จเลย มันดูจากอดีตว่าเราพิมพ์แบบนี้คำต่อไปน่าจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงว่า เอ ไอ เนี่ยจะเริ่มใกล้มนุษย์เข้าไปเรื่อยๆ ดังเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ครับ ซึ่งก็เพิ่งเป็นข่าวใน Wall Street Journal เลยนะครับ ว่า เอ ไอ มันเริ่มบูลลี่คนแล้วครับ มีโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งเนี่ยครับ ก็เขียนโปรแกรมเนี่ยโดยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับปรากฏว่า เอ ไอ ก็สร้างโค้ดบางอย่างขึ้นมานะครับ แต่ว่าโปรแกรมเมอร์คนนี้เขาก็ไป reject โค้ดที่ เอ ไอ เขียน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ ไอ เนี่ยครับ มันไปเขียนในบล็อกครับ ว่าเจ้าของคนนี้มีนิสัยไม่ดี เป็นคนเสแสร้งนะครับ หน้าไหว้หลังหลอกพูดอย่างทำอย่างนะฮะ แล้วก็มีอคติกับมันด้วยนะครับ ก็คงไม่ชอบโค้ดที่มันเขียน เพราะว่าอาจจะนี่รู้สึกว่ามันนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟังดูเนี่ยมันคล้ายมนุษย์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้โปรแกรมเมอร์คนนี้เขาก็ตกใจมากนะครับ ที่ เอ ไอ มันไปเขียนแบบนี้ในบล็อกสาธารณะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็อาจจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ไอ นี่ผมก็นึกไม่ออกว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไร แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ พอเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับ ไอ้เจ้า เอ ไอ ตัวนี้ครับ มันก็ส่งข้อความมาขอโทษโปรแกรมเมอร์คนนี้ครับว่ามันได้ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าพฤติกรรมเนี่ยมันเริ่มคล้ายมนุษย์ขึ้นไปเรื่อยๆ และที่น่ากลัวก็คือว่ามนุษย์เนี่ยครับเราก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมครับ เอ ไอ ก็ทำท่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันว่าเราอาจจะมี เอ ไอ ที่เป็น เอ ไอ ที่ดีและ เอ ไอ ที่มันไม่ดีก็ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้า เอ ไอ พัฒนาต่อไป เอ ไอ ที่ไม่ดีนี่ก็เนื่องจากเขารู้จักเราดีมาก มีข้อมูลเราทุกอย่าง เขาอาจจะขู่เราก็ได้นะครับ หรืออาจจะทำการแบล็กเมลมนุษย์ก็ได้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ ขณะเดียวกันการพัฒนา เอ ไอ ตอนนี้ครับสมัยก่อนเราก็มองเรื่องของเป็นเครื่องมือช่วยมนุษย์นะฮะในการทำงานต่างๆแต่ตอนนี้ เอ ไอ เริ่มจะถูกใช้ไปในหลายๆด้านนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติสักอย่างเดียว แต่ว่ามันก็อาจจะตอบโจทย์มนุษย์บางกลุ่ม และอาจจะสามารถทำเงินได้นะครับ อย่างเช่น OpenAI นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินข่าวกันมาบ้างหรือยัง แต่เขาก็พูดชัดนะครับว่าตอนนี้เขากำลังจะเพิ่มฟังก์ชันใน ChatGPT นะครับให้เป็น adult mode นะฮะ ชื่อว่า Erotica นะครับ แปลง่ายๆก็คือว่าคุยกันเป็นแบบภาษาผู้ใหญ่นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสร้างปัญหาตามมาอย่างไรนะครับ อีกทั้งทาง ChatGPT หรือว่า OpenAI เองเนี่ยก็มีเคยมีการพูดว่าเขาจะเริ่มทำเรื่องโฆษณาแล้วนะฮะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะว่า Google เองเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นแค่ Search Engine นะครับ แต่การเป็น Search Engine เฉยๆเนี่ย มันก็ได้แค่คนมาใช้บริการใช้ได้แค่ User แต่ว่าไม่มีรายได้นะครับ จนกระทั่ง Google เริ่มทำด้านโฆษณาก็เลยร่ำรวยไปใหญ่โต คราวนี้ถ้าเรามาคิดถึง OpenAI บ้างนะครับ ถ้า ChatGPT มีโฆษณาแล้วมี User เยอะขนาดนี้เนี่ย ก็เป็นโอกาสในการทำเงินเช่นกันนะครับ ก็ยังมีคำถามอยู่ว่าโฆษณาที่ OpenAI จะทำออกมาเนี่ยนะครับ จะมี influence นะฮะ หรือมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพวกเราขนาดไหน ซึ่งพวกผู้บริหาร OpenAI เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวกัน โฆษณาก็คือโฆษณา แต่ว่าไอ้คำแนะนำที่เจ้า ChatGPT บอกเราเนี่ยก็จะเป็นไปตามปกติ แต่คนที่ทั้งสงสัยก็อาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วมันจะจริงเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าเจ้า ChatGPT เนี่ยรับเงินมาเพื่อเชียร์สินค้าอะไรบางอย่าง แล้วเราจะรู้หรือเปล่านะครับ แล้วมันจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับ User หรือไม่ ทั้งหมดที่คุยมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นในด้านลบนะของ เอ ไอ เราในฐานะมนุษย์ผู้สร้าง เอ ไอ ขึ้นมา ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังนะครับ มีการดูแลที่เราเรียกกันว่า เอ ไอ Governance นะครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยนอกเหนือไปจากเรื่องที่ เอ ไอ อาจจะทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของระบบการจ้างงานครั้งใหญ่นะครับ ซี อี โอ ของ Anthropic เนี่ยนะครับที่ทำ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Claude นะซึ่งผมว่าหลายๆคนก็อาจจะใช้อยู่เนี่ยนะครับเคยประกาศเลยด้วยซ้ำว่าในเวลาอีกไม่นานจากนี้นะครับ เอ ไอ อาจจะฉลาดมากจนถึงขั้นที่ว่าเราไม่จำเป็นนะครับสำหรับเด็กจบใหม่นะครับที่จะมาทำงานในออฟฟิศเนี่ยอาจจะลดการจ้างนะครับได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโดยการใช้ เอ ไอ เข้ามาทดแทนซึ่งอันนี้ก็อาจจะนำไปสู่การสร้างอีกปัญหาหนึ่งในเชิงของสังคมนะครับว่าเด็กที่เรียนจบมาถ้าเขาตกงานเราจะทำยังไงกับเขาดีและจะสร้างปัญหาอะไรต่อไปนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ให้บทเรียนที่ว่าอะไรนะครับที่มีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์นะครับแต่เราอย่าไปมองแบบนั้นนะครับว่าอะไรที่มีคุณอนันต์มีโทษมหันต์งั้นก็อย่าใช้ซะเลยนะครับเราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆของเขาขึ้นมาใช้และก็ต้องบริหารจัดการเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีของเขาเนี่ยนะครับไม่เป็นภัยต่อสังคมแต่อย่าว่าว่าเขาไม่ดีเลยนะครับเพราะจริงๆเนี่ยคนที่สอนเขาก็คือพวกเรานั่นเองที่ไปสร้างโมเดลนะครับแล้วก็เอา Data จำนวนมากที่เป็น Data ที่พวกเราสร้างขึ้นมานั่นนะครับไปเทรนพวกเขาเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยตอนเริ่มต้นก็เหมือนผ้าขาวสะอาดนะครับแต่ถ้าเขาจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีโทษนะครับไม่ใช่คนฮะ เอ ไอ ที่ดีหรือ เอ ไอ ที่ไม่ดีมันก็อยู่ที่เรานั่นนะครับว่าเราจะสามารถสอนเขาให้ดีได้หรือไม่และเราสามารถควบคุมเขาให้ทำแต่สิ่งที่ดีได้หรือไม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Good Morning Strategy สวัสดียามเช้าในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ